ครับ สิ่งแรกนะครับที่ เอฟ ซี จะเดินทางต่างจังหวัดนะครับที่ต้องดูเลยครับคือนี่ครับ ศูนย์ล้อครับ ตรงนี้นะครับไม่กินยางนะครับ แต่ตรงนี้กินยางนะครับ สิ่งแรกที่ต้องดูคือยางครับถ้ามันกินแบบนี้นะครับนะถ้าเราไม่มีการแก้ไข เอฟ ซี ลองนึกสภาพถ้าเราวิ่งเดินทางไปต่างจังหวัดห้าร้อยกิโลพันกิโล จากที่มันกินอยู่เท่านี้เราวิ่งไปต่างจังหวัดมันกินลงมาอีกวิ่งกลับขึ้นมากรุงเทพมันกินลงมาอีกสุดท้ายยางหมดดอกครับพี่น้อง อ่าคลิปนี้ใครที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะ สิ่งแรกที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดให้เลี้ยวล้อสุดแบบนี้ครับ นี่เลี้ยวให้สุดครับเห็นไหมครับ เลี้ยวให้สุดครับถ้าเลี้ยวสุดปุ๊บคุณจะมองเห็นเลยว่ามันกินยางครับถ้ามันกินยางแบบนี้รีบเลยครับรีบมาตั้งศูนย์นะแต่ถ้าเราไม่มาตั้งศูนย์เราวิ่งไปวิ่งกลับยางหมดพอดีครับ นะครับแทนที่จะเก็บเงินไว้เที่ยวปีใหม่ครับต้องเก็บเงินมาเปลี่ยนยางมันมันไม่ใช่เรื่องนะครับนะ เอฟ ซี นะ นี่คือเรื่องรถนะครับรถที่กินยางส่วนใหญ่จะเป็นรถ ดีแม็ก All New ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นเกือบทุกคันนะครับเป็นเกือบทุกคันนะครับใครที่ใช้ ดีแม็ก ตัวสูงนะครับขอย้ำนะครับ รถจะมีปัญหาเรื่องกินยางนะครับต้องรีบแก้ไขสอง รถ ดีแม็ก ตัวสูงนะครับถ้าใครย้ายแหนบนะครับย้ายแหนบเพื่อจะให้รถมันเตี้ยลงมาอันนี้ก็กินยางแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีแก้คือต้องใส่กันแบะหรือต้องตั้งศูนย์ใหม่เท่านั้นนะครับ นอกจากว่าเช็คดูยางอันดับหนึ่งแล้วครับอันดับสองที่คุณต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยก็คือเรื่องการขับขี่นะครับก็คือโช้คนะครับ โช้คซึ่งรถคันนี้นะครับ ได้อัปเกรดนะครับจากเดิมๆคือโช้ค standard นะครับโช้คเดิมไม่รั่วไม่ซึมนะครับวันนี้อัปเกรดมาเป็นโช้ค Profender รุ่น monotube นะ monotube ตัวนี้ข้อดีเขาคือหนึ่งครับการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นแล้วก็ไม่โยนไม่ย้วยนะครับถ้าเทียบกับโช้คเดิมนะรู้สึกว่าแบบ หลังอ่ะจะเป็นกระด้างข้างหน้าจะย้วยนะครับข้างหน้าย้วยข้างหลังกระด้างรู้สึกแบบตึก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 ใครที่ขับรถแล้ว ใครที่รู้สึกว่าขับแล้วแข็งกระด้างหรือว่าขับไม่นุ่มไม่นวลนะครับแนะนำเปลี่ยนโช้คไปเถอะครับคือเราเปลี่ยนครั้งเดียวแล้วขับอุ่นใจสบายใจกว่าเยอะการขับขี่กับโช้คที่ดีครับบอกเลยว่าหนึ่งนะครับคุณสามารถทำความเร็วได้ สองการขับขี่ปลอดภัยสูงเนื่องจากว่ามันไม่โยนไม่ย้วยไม่ออกนอกเลนสามจังหวะเราเปลี่ยนเลนรถมันไม่โคลงนะครับแล้วก็สี่ การบังคับรถไปในทิศทางที่เราต้องการบอกเลยว่า มันหนึบจริงๆครับคนที่นั่งแล้วเวียนหัวเมารถใส่โช้ค Profender ไปบอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆครับใครที่จะใช้โช้ค เปลี่ยนโช้คก็มาที่ร้านจันทร์สวิตนะเซตนี้ชุดนี้นะครับได้โช้คหน้าได้โช้คหลังครับโช้คหน้าโช้คหลังราคาจบที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย พร้อมติดตั้งนะอันนี้เป็นโช้คหน้าโช้คหลังนะครับนี่โช้คหลัง โช้คหลังนะครับเป็นตัว monotube เช่นกันนะครับอ่าคันนี้ก็เปลี่ยนทั้งยางนะแล้วก็เปลี่ยนทั้งโช้คนะครับ อ่าวันนี้เราไม่เปลี่ยนโช้คเดี๋ยววันหน้าก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับนะนะไหนๆก็อยากให้รถเรามันขับดีขึ้น feeling ที่ดีขึ้นก็แนะนำ up โช้คไปอย่างเดียวพอ อ่ะก็มาดูคันต่อไปครับ ก็จะมาเป็นรถคันนี้ครับเป็นโตโยต้าตัวสูง โตโยต้าตัวสูงนะส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่อง ช่วงล่างแล้วก็เรื่องเบรกสั่นนะครับเบรกสั่นเบรกสู้เท้านะครับก็จะมีปัญหาตรงนี้นะครับที่เจอ อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้โอ้แน่นดีอันนี้ลูกหมากแหลกแล้วก็ต่อไปจะเป็นลูกหมากคันชักลูกหมากโค้งก็แตกแล้วนี่ อ่ะใส่ไปเลยครับ อ่ะนี่รถใครเอ่ย โอ้ทำไมลูกปืนเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือเบ้าลูกปืนครับตัวนี้ อันนี้ลูกหมากคันชัก อันนี้ลูกหมากอันนี้ลูกหมากคันชักอันนี้ลูกหมากแหลกอันนี้ลูกหมากกันโคลงกันโคลงก็คือยึดระหว่างตัวซ้ายตัวขวา รู้ไหมว่ากันโคลงทำที่อะไร ทำเนี่ย กันโคลงตัวนี้นะครับมันยึดกับคัสซี แล้วส่วนตัวนี้ยึดกับปีกนกจังหวะรถวิ่งความเร็วสูงแล้วยางหน้ามันแตก พอยางหน้าแตกปุ๊บรถมันก็จะ หล่นลงข้างล่าง แล้วการทรงตัวก็จะไม่ดี นะ ทีนี้กันโคลงตัวนี้ใหม่ กันโคลงใหม่ช่วงล่างทำมาดีเวลารถแตกปุ๊บตัวนี้มันจะหล่นลงข้างล่างมันหล่นไม่ได้เพราะ ตัวนี้มันรับอยู่ อ่าเดี๋ยวผมจะหยิบกันโคลงเก่าให้ดูอยู่ไหนเนาะนี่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  นี่ครับนี่นี่นี่อธิบายนะครับพี่น้องนี่นี่ ตัวนี้ครับ นะนี่คืออย่างนี้ ตัวนี้นะครับนี่มันจะอย่างนี้ พอล้อตัวนี้มันจะหล่นลงข้างล่างใช่ไหม ตัวเนี้ย มันล้างไว้ มันล้างให้ให้ให้พยุงให้มันลอยไว้มันก็เลย ลงข้างล่างไม่เต็มที่ แต่ถ้าลูกหมากตัวนี้มันแตกหรือมันหลวมจังหวะที่รถมีปัญหาปุ๊บมันจะซุบลงมาเลย แล้วบังคับรถไม่ได้สุดท้ายตกข้างทาง แต่ถ้าลูกหมากดีช่วงล่างดีต่อให้มันเกิดปัญหาอะไรก็ตาม มันเอาอยู่ เพราะตัวนี้มันมันช่วยได้เยอะนี่คือการทำงานของมันสองจังหวะที่เราเปลี่ยนเลน หรือว่าจังหวะที่เราวิ่งทางไม่เรียบทางเอียงอย่างนี้เอียงเอียงข้างๆอย่างนี้ จังหวะเราเอียงปุ๊บล้อหน้าซ้ายขึ้นสูงล้อหน้าขวาลงต่ำ ตัวนี้มันจะล้างไว้ อ่าล้างไว้เพื่อเกิดค่า balance นอกจากตัวนี้ล้างไว้ปุ๊บก็จะมีโช้ค โช้คก็เป็นตัวซับอีกทีหนึ่ง จังหวะที่เราตกหลุมหน่อยนึงปุ๊บมันรถมันยุบตัวลง จังหวะที่มันเด้งขึ้นโช้คจะดึงไว้ให้มันขึ้นช้าลงนะครับ โช้คมาดู นะมาดูลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อเนี่ย องค์ประกอบเขาคือมีน็อตอยู่สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ บอกเลยว่าถ้าน็อตสี่ตัวเนี่ยมันหวาน หรือช่างใส่ปีนเกลียวแล้วน็อตอยู่แค่สามตัว ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันสะบัดแล้วมัน ฉีกขาดแล้วมันหลุดออกมาเลย พี่เราลบกันยังนะครับ นี่หงายท้องขึ้นครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือนี่คือนี่คือหน้าแปลนล้อแม็ก เราเอาแม็กใส่ตรงนี้น็อตหกตัวนี้แน่นมากเลย แต่น็อตตรงเนี้ย
รวม
มันหลวม น็อตตัวนี้มันหลวม หรือใส่ไม่ดี ถ้าตัวนี้มันหลุดออกมาทั้งยวงเลย พี่คิดว่าล้อแม็กออกมาด้วยไหม
หลุดเลยหลุดทั้งยวงเลย
เออนี่นี่นี่ที่เราทั้งยวงเนี่ยเอาลองสาธิตดูแค่วางท้าทาบดู อ่าอยู่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันหลุดหรือว่าใส่ไม่ดีมันออกมางี้เลย ทั้งแม็กทั้งยางออกไหม ทำไมถึงคิดว่ามันออก <laughs> นึกภาพไปยัง
นี่ฮะ
อ่านี่แหละคืองานพวกนี้งานงานละเอียดอ่อนครับมันมีแค่สี่ตัวเอง
เจอกับมีนะครับตอนนี้มันหลุดมันหลุด
มันหลุดมาไม่พอมันจะกระชากพวกนี้มาด้วยนี่นี่ กระชากนี่มาด้วยสายที่ขาดนี่ขาดออกมาหมดเลย คือการทำงานอ่ะมันต้องละเอียดมากน็อตพวกนี้นะครับแรงขันอยู่ที่เก้าสิบปอนด์ทุกตัว ถ้าขันยี่สิบปอนด์หลุด ถ้าขันร้อยยี่สิบปอนด์น็อตขาดหรือน็อตมันยืด
แน่นไป
แน่นไปก็ไม่ได้ แล้วก็รวมไปก็ไม่ได้ งานตัวนี้สำคัญมาก อันที่สองลูกปืนล้อตรงนี้พอมันดังปุ๊บ ตรงเนี้ยมันมีลูกปืนมันไม่มีน็อตเยอะนะตรงนี้ตรงนี้ พอลูกปืนมันหลวมมากปุ๊บตัวนี้ก็จะขาดออกมาเลยแล้วว่าคอมันหลุดออกจากกัน แยกออกจากกันไอ้ตัวเนี้ยอยู่กับรถนะ แต่ตัวเนี้ย
มันหลุดออกมา
ออกมาเฉยๆ ถ้ามันหลวมมากๆมันถึงจะเป็น นะครับก่อนที่มันจะเป็นอ่ะ ตัวนี้จะดิ้นแล้วไฟจะโชว์ที่หน้าปัดเป็นรูป เอ บี เอส
อืม
ตัวนี้รับสัญญาณจากตัวนี้ครับนี่นี่ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก นะครับ อย่างของพี่ขี้โคลนเยอะสนิมเยอะเราต้องทำความสะอาดใช่ไหมเอามือจับดูครับ เอามือลูบดูไปครับมีไหม เอามือลูบดูครับพี่น้อง
โอ้เต็มเลย
ดึงออกเลยอย่าเก็บไว้ เป็นไง อ่ะสนิมขึ้นไหม ขอดูหน่อย
เต็มเลย
เห็นไหมขาวแล้ว ถ้าสนิมหรือว่าอะไรก่อแบบนี้เยอะๆ
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์พี่ก็จะร้อง แล้วก็ไปฟ้องที่หน้าปัดว่า เอ บี เอส คุณเสีย แล้วคนที่ไม่รู้ เปลี่ยนเส้นนี้ใหม่ สองพันห้าร้อย ตอนนี้เรารู้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนเอาแค่มือลูบออก เมื่อกี้เอามือลูบออกใช้เวลากี่นาที
ผมไม่ไม่ ไม่กี่วิเอง
<laughs> เห็นไหมเสร็จแล้ว นี่เองครับแค่ทำความสะอาดนี่ก็จบแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยครับพี่น้องใช้ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ ควรทำและสิ่งที่ควรรู้ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดปุ๊บใส่ไปเลยโอ้ไฟโชว์ลูกค้าครับ ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่นะเซ็นเซอร์เสีย ก่อนจะประกอบทำไมไม่ทำความสะอาดหน่อยล่ะ จริงไม่จริงครับ
จริงครับ
อ่าแค่นี้แค่ทำความสะอาดไม่ถึงไม่ถึงนาทีด้วย อะไรที่ช่วยลูกค้าได้เราช่วยไปเลยแล้วก็ดูแลให้มันดีน็อตต้องแน่นทุกอย่างต้องเป๊ะงานพวกนี้ไม่ใช่ว่าที่แบบใครๆก็ทำได้
นี่ผมตามมาเนี่ยตามมาจากเฟซนี่แหละ
คือ ครับตามมากี่ปีแล้ว
ผมดูในนี้แบบผมผมเพิ่งมาไงดูนี่มาปีกว่าครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่มาครั้งแรก <laughs>
เราจะกลับต่างจังหวัดยังไงก็เลยมาเช็คช่วงล่าง
เออดีแล้วดีแล้ว
แล้วมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ เป็นไงบ้างมาครั้งแรกเป็นไงลูกค้าเยอะไหม
มาเปิดเปิดเอ Google มา
มาถึงนี่กี่โมงครับ
ผมออกเลิกงานพอดีเลิกเลิกกันแปดโมงกว่า
มาถึงนี่แปดโมงนิดๆ
มาถึงนี่ เก้าโมงสิบกว่านาทีอ่ะ
เก้าโมงได้คิวที่สิบ
กลับมาจากบริษัทอ่ะ
ครับ แล้วรู้ไหมว่า ถ้าพี่มาสักสิบเอ็ดโมงเช้า ดูข้างนอกเป็นไงบ้าง
ใช่เพราะเมื่อกี้ก็ทยอยทยอยมาเริ่มมาเต็มไปหมดแล้ว
<laughs> ครับนี่แหละคือ การทำงานที่ไว้ใจทีมงานเรา ที่เขามานี่คือเขามาเอาเพื่อ ต้องการคุณภาพต้องการความปลอดภัย ต้องการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมอย่างนั้นเขาก็ทำ จะพาไปดู เขายิงอะไรกันเนาะยิงอะไรกันเนาะ อ่าเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย อ่า ไอ้ตัวนี้เหรอ วิธีแก้เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอาเย้งมันออก
ไม่ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง เราต้องการมันเอาออกไปเอากากบาทมาเสียบตรงนี้แล้วก็ดึงลงข้างล่างสองทีขึ้นสองทีลงสองที ไม่ถึงหนึ่งนาทีออกนะเอาง่ายๆ เสียงมันดังเกินไปเดี๋ยวลูกพี่ให้วิชา
โน่กระบาดในถังลองว่าลูกค้าก่อน
อ่าวิธีนะ เอฟ ซี นะรอตัวนี้นะจะบอกให้ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู เราต้องทำงานยากให้เป็นงานง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าน็อตล้อไม่เปลี่ยนเนี่ยครับบอกเลยว่าอันตรายมาก อ่ะเอาเบอร์สิบเก้าเอาเครื่องมือออกก่อน อ่านะให้ เอฟ ซี ดูด้วยกัน
ท่านเจ้าของทะเบียนรถสามหกห้าสาม
เอาบล็อกเลยบล็อกเลย
สามหกห้าสามนะคะเชิญเคาน์เตอร์ด้านในค่ะ
อ่า อย่าไม่ใช่ไม่ใช่หมุนเอาหักอ่า อ๋อมันไม่ออกใช่ไหมล่ะ มันลูดเหยียบลงเลยเหยียบเลยแล้วต้องการน็อตออกเพราะว่าน็อตไม่ออก
ยกขึ้นยกลงอ่ะ
โยกขึ้นโยกลง
ยกขึ้นยกลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนะครับ
ลงให้สุดลงให้สุด ลงอีกเออนั่นแหละถึงนาทียัง เออ งานขี้หมูขี้หมาเนี่ยบอกเลยว่า กว่าลูกพี่จันจะเก่งได้ขนาดเนี้ยลำบากมากกว่าพวกเราเยอะทำงานแปดโมงเช้าถึงตีสี่ตีห้าเกี่ยวกับรถยนต์ นะ เพราะฉะนั้นมันต้อง ต้องมีความรู้นะครับ อันนี้น็อตล้อ ทีนี้วิธีใส่น็อตนะ เดี๋ยวจะบอกให้เอาไปเรียกเอาน็อตมา เจ้าของรถฟังดีๆนะ นี่เจ้าของรถ เวลาเวลาเขาเปลี่ยนน็อตล้อเนี่ยน็อตตัวนี้เขาเรียกว่าเกลียว หนึ่งจุดห้า เวลาช่างบางคนไม่รู้เขาเอาน็อต หนึ่งจุดห้า มาให้เรา น็อต หนึ่งจุดห้า คืออะไรรู้ไหม น็อต หนึ่งจุดสองห้า คืออะไรรู้ไหม น็อต หนึ่งจุดห้า มันก็คือเป็นเกลียวละเอียด น็อตตัวนี้เป็นเกลียวหยาบน็อตตัวนี้เกลียวหยาบ แล้วน็อตตัวนี้เกลียวละเอียดเกลียวละเอียดเกลียวละเอียด ช่างเขาใส่ไปอย่างดีเลยตรงเป๊ะๆอนาคตข้างหน้าเวลาเรายางรั่วยางแบนเราไปป่ายาง ไอ้ช่างคนต่อไปอ่ะ มันไม่รู้หรอกว่าน็อตสามตัวเนี่ยเป็นน็อตเกลียวละเอียด อีกสองตัวคือน็อตเกลียวหยาบ พอใส่เข้าไปแล้วปรากฏว่า ปีนเกลียวเกลียวพังอีก <laughs> มาดูเขาดูนั่นหน่อย อ่าวิธีดูนะให้ดูนะพี่น้อง วิธีดูอย่างนี้ให้เราจับแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ส่องดู ไหมครับ ถ้าเราเอาเข้าปุ๊บเกลียวนี้กับเกลียวนี้มันลงร่องกันพอดีเลยแสดงว่าน็อตเกลียวเดียวกัน ไปลองหยิบน็อต หนึ่งจุดสองห้า มาดูดิให้ เอฟ ซี ดูหน่อยน็อตละเอียด น็อตน็อตไอ หนึ่งจุดสองห้า ตัวผู้ อ่ะลูกพี่ลองจับดู จับน็อตเข้าหากัน ไม่ไม่ใช่ ขบกันเลย
อ๋อ
ไม่ใช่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 
อ๋อ
เออพี่เสื้อเหลืองเนี่ยรู้ขบกันดีๆ เห็นไหม แล้วขบกันเลยอ่ะพี่ลองคันนี้ดู พี่ลองดูคันนี้ อันนี้รถยี่ห้ออีซูซุ
อันนี้คบกันเหรอ
อ่าขบไหมพอดีไหม พอดีไหม
ได้อยู่
คืออย่างนี้นะ น็อตอีซูซุกับน็อตโตโยต้านะครับน็อตตัวเมียใช้ด้วยกันได้ อ่ะทดสอบทดสอบทดสอบอันนี้น็อตอีซูซุพี่ลองหมุนเข้าดูหมุนเข้านี้หมุนเข้านี้ น็อตอีซูซุนะอีซูอีซู เข้าได้ไหม เออพี่ครับขอบคุณมากที่ใส่แบบนี้ นะครับ เอฟ ซี ครับมีลูกค้าเขาใส่ล้อแม็ก เอาล้อแม็กใส่ปุ๊บใส่แบบนี้มีมีมี นะครับจริงๆแล้วมันต้องใส่แบบนี้ครับ
ผิดใช่ไหม อ๋อลองหัวเล็กเข้าอ่ะ
ใช่หัวเล็กเข้านะครับมีมีมีลูกค้าเขาใส่มาช่างแล้วผมวิ่งแล้วมันสั่นน็อตมันไม่แน่น อ่ะ อ่ะทีนี้อ่ะดูดูน็อตตัวนี้อ่ะจับใส่กันดู นี่คือน็อตหนึ่งจุดสองห้า
ใส่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่นี่ขบกันขบเกลียว
อ๋อขบกัน
ขบไหม
อ๋อไม่ลงไม่ลง
ลงไหม ลงดิ อ่ะลองตัวนี้ใหม่ทีนึง ไม่ลง
ไม่ลง
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะใส่กันอีกทีนึงลงไหม
ไม่ลง
ลง แตกต่างไหม แตกต่างชัดเจนเลย
ใช่ใช่เกี่ยว
นี่ใครที่จะซ่อมรถ จะเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรต้องมีความรู้ไว้ศึกษาไว้ถ้าเกิดว่าไปเจอช่างที่แบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาใส่อย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ยสมมตินะ แล้วก็น็อตตัวเมีย หนึ่งจุดสองห้า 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 อันนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เวลาเราไปถอดล้อน็อตกองไว้อย่างเงี้ย พอเหยียบใส่อ้าวไม่รู้แล้ว ว่าน็อตตัวไหน <laughs> นี่แหละครับเคยเจอเคยเจอนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นวิทยาทานไว้ให้กับ เอฟ ซี นะให้กับทุกคน เวลาไปทำที่ไหนก็ดูกับช่างเขาด้วยว่า น็อตมันเกี่ยวเดียวกันไหมนะครับ อ่ะติดตั้งได้เลย อันนี้ไปเก็บ เอฟ ซี เข้าใจแล้ว ทุกพี่เข้าใจยัง
ครับผม
อ่าละเอียดไหมเรื่องงานการทำงานไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะแค่น็อตล็อกก็ต้องละเอียดนะ ใส่ผิดก็ไม่ได้ อ่ะเห็นไหมเนี่ย วันนี้ก็ เอฟ ซี ได้ความรู้เยอะอย่างคันนี้ก็ลุงหมากบนแตกแล้วเนี่ยยิ้มแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยรอเปลี่ยนเนี่ยเมื่อวานมาเปลี่ยนแล้วไงช่างจานเมื่อวานมาเปลี่ยนไปแล้วสามหมื่นพันหนึ่งอะ
ครับ อ่าคันนี้
เมื่อวานเปลี่ยนยางวีโก้อะ
อ๋ออันนี้คันที่สอง
คราวนี้มาทำเป็นรอบแรกแล้วแล้วมาใหม่อีกแล้ว
อ๋อแล้วที่บ้านตอนนี้มีกี่คันนะ
มีสามพัน
สามคันมาทำที่นี่สองคันแล้ว แล้วคันที่สามก็มาปีหน้า
ยังไม่รู้เลยมันยังรถใหม่
<laughs> ยังมาอยู่ เดี๋ยวเขามาเช็คศูนย์แบบคันนี้นี่นี่ดูรถใหม่ รถคันนี้ใหม่กินยางไปดูสิ นี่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  นี่นี่รถใหม่กินยางนี่นี่ รถใหม่ยางหมดดอกแล้ว เพราะว่ามันกินยางมันเกิดจาก พี่เขาไม่ได้ตั้งศูนย์หรืออาจจะตั้งมาแล้วช่างเขาตั้งมาไม่จบ นะ นี่แล้วเราอ่ะ นี่จะเล่าให้ฟังนะ อะไรกัดแก้มยางนี่ดูนี่ดูนี่โอ้เป็นแผลเลยเนี่ย
ครับ
โอ้หนึ่งแผล สองแผล สามแผลสี่แผลห้าแผลมันเป็นทุกดอกยางเลยเนี่ย
เป็นทุกดอกครับ
ถามจริงเหรออันนี้ยางมือสองใช่ไหม
มามามากับรถเลยครับเข้าศูนย์เขาไม่ได้สลับยางให้เลยผมเข้าสี่รอบ ผม
เข้ามาสี่รอบ
ครับถามเขาครับเขาบอกเขาไม่ได้สลับไม่มีนโยบายผมไม่งงเลย
ยาง Bridgestone ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับติดมากับรถป้ายแดง
มั่นใจใช่ไหมไม่ใช่ยางมือสอง
ไม่ครับติดมากับป้ายแดงเลยนะ
มีมีใครไปถอดหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจ
รถขับคนเดียว
ขับคนเดียวเลยครับ
พี่เชื่อไหมเนี่ยยางป้ายแดง
ครับมากับรถเลยครับรถสองปีนะครับ
มันเป็นแผลขนาดนี้เลยเนี่ย คืออย่างนี้ตอนนี้ผมมีเทคนิคอะไรให้ให้ให้ ให้คิดบางอย่าง
ครับผม
คือตอนเนี้ย เอฟ ซี หลายท่านใส่ยาง Bridgestone ตัวนี้ นะครับตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็วิ่ง
ครับผม
มันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นแผลเป็นแผลเป็นแผลแบบนี้
อืม
ทีนี้ผมเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมลองเอายางยี่ห้อมอนเตอร์ เอ ที สาม ให้ คือแบบห้ามตั้งศูนย์นะคือแบบว่าไม่ต้องตั้งศูนย์ไม่ต้องถ่วงล้อไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะตอนนี้เรากินยางอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็เอายางใหม่ไปใส่เลย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรดูซิว่ายางใหม่ที่ใส่ไปจะกินแบบนี้ไหม
อืม
ยางยี่ห้อนั้นคือยี่ห้อมอนเตอร์ เอ ที สาม เป็นยางที่ร้านจันทร์สวิตมีขายอยู่แล้ว
ครับผม
เชื่อไหมว่าผมทดสอบใส่ไปแล้วครึ่งปี ไม่เป็นแบบนี้
มัน
ทีนี้ผมเอายางมอนเตอร์ให้คุณใส่ สมมตินะ แล้วคุณจอดที่บ้านคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆ
ครับ
เมื่อวานขับแบบไหนวันนี้ขับแบบนั้น แล้วทำไมยางมอนเตอร์ถึงไม่เป็น
เป็นไหมมอนเตอร์เราไม่เป็น
ไม่เป็น อยากดูยางไหมไปดูปะ นี่ยางมอนเตอร์
แล้วเดี๋ยวถ้างั้นหลังปีใหม่เนาะเดี๋ยวผมเข้ามาเปลี่ยนก็ได้
นี่นี่ยางมอนเตอร์ เอ ที สาม รถอยู่ไหนเนาะ นี่นี่นี่คันโน้นคันโน้น เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวตามมาเลย
ครับ
ยาง Bridgestone ราคาสี่เส้นสองหมื่นกว่าบาท
ครับผม
ยางมอนเตอร์สี่เส้นราคาหมื่นสองห้าร้อย ราคาหมื่นสองห้าร้อยทำไมคุณภาพมันดีกว่า
ครับครับ
สองหมื่นกว่าบาทเพราะอะไรครับ อ่ะบอกมา
มันเหนียวกว่าหรือยังไง
อ่ะถ้าของมันถูกกว่ามันจะเหนียวกว่าได้ไง
เออแล้วเราไม่ถูกกว่านะ
นี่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 ให้ดูเลยนี่นี่ยางมอนเตอร์ที่สามตัวนี้
ออนไลน์นี่เลยใช่ไหมครับ
ลายนี้เลยอ่ะครับอันนี้ให้ดูเลยนะเนี่ยไม่มีไม่มีกินเลย ไม่ไม่ไม่มีกินยางเลยไหม
ครับผม
สมมตินะ หลังปีใหม่ เราเอายางตัวนั้นออกเก็บไว้ก่อน
ครับ
เอายางตัวนี้ไปใส่ วิ่งไปเลยครึ่งปี ถ้าเกิดว่ามันกินเป็นริ้วๆแบบเดิมของ Bridgestone
ครับ
ยางสี่เส้นนั้นคุณไม่ต้องจ่ายตังค์
อืม
รับประกันให้ด้วย
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลย นะไม่ต้องจ่ายตังค์นี่คือยางมอนเตอร์สามตัวนี้สี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยขอบสิบแปดสเปคยางสองหกห้าหกศูนย์สิบแปด
ใช่ใช่แม็กไม่ต้องเปลี่ยนเนาะแม็กเดิมเลยเนาะ
แม็กเดิมแม็กเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแม็กแค่ยางอย่างเดียว ไม่ต้องตั้งศูนย์ ไม่ต้องถ่วงล้อไม่ต้องเปลี่ยนโช้คไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ถอดยาง Bridgestone ตัวนี้ออกมาปุ๊บแล้วใส่ยางมอนเตอร์ เอ ที สาม เข้าไป อาการกินยาง มันหาย
ก็
แล้วมันเป็นเพราะอะไรคิดว่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่ารถมัน
<laughs>
ยางมาจากป้ายแดงเลยนะ มันผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยตัวนี้ครับ
นี่แหละคือที่ผมเตือนแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เจอบ่อย
ครับ
นะครับเดี๋ยววันหน้ามาลองดูกันใครอยากลองมาลองได้เลยเพราะช่างจานใส่มาหลายคันแล้วคือมัน มันจบอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะ
มันจบมันจบจริงๆ
เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตัวนั้นแหละ
ราคาถูกด้วยนะ
ครับ
ราคาถูกด้วย อย่างที่บอกแล้วว่านี่ครับเป็นแผลเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแผลดีครับ
ใช่ครับ
นี่หนึ่งแผลสองแผลสามสี่ห้าหกเจ็ด มันเป็นทั้งนอกทั้งในเลยนะข้างในก็เป็นนะ
เป็นหมดเลยครับเป็นเป็นเป็นหมดเลยวงรอบ
เป็นหมดรอบล้อเลย
ครับ
มันเป็นกี่ล้อนะ
สองล้อคู่หน้าครับ
เป็นสองล้อโคหน้า
ครับคู่หลังไม่เป็นครับ
อ่าทีนี้เราเอายางใหม่มาใส่โคนหน้าเอาพี่ลองยกขึ้นดูครับ
นี่ครับ
เนี่ยเรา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 จะตั้งขึ้นดูหน่อยครับ
ผมปวดหลังเลย
โอเคได้ได้ได้อ่ะ
อันนี้คู่หลังครับเนี่ยอันนี้คู่หลัง
อันนี้ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเลยครับคู่หลัง
พี่เชื่อไหมว่าคู่หลังวันนี้ไม่เป็น วิ่งอีกสามเดือนเป็นเหมือนกัน
โอ้ ได้ได้
วิ่งอีกสามเดือนเป็นปุ๊บ แล้วลองเอายางมอนเตอร์ใส่
ครับผม
แล้ววิ่งสามเดือนเท่ากัน แต่ทำไมยางมอนเตอร์ถึงไม่เป็น อ่า
มันมันเป็นจากสาเหตุอะไร
มันเป็นจากดอกยางแล้วก็ดีไซน์ของดอกยางซึ่งดอกยางตัวนี้มันดีไซน์ออกแบบ แบบในแนวขวาง ขวางถนน
ครับผม
ดีไซน์ขวางถนนปุ๊บแล้วมันก็เลยเป็นเจอหลายคันแล้วนะ เอฟ ซี ครับใครที่ใช้รถ ดีแม็ก All New ตัวสูงแบบนี้แล้วก็ยางยี่ห้อนี้ใครที่ใช้แล้วกินยางแบบนี้นะครับคอมเมนต์มา
ครับผม
แล้วคนในกลุ่มเราใช้ ดีแม็ก เป็นทุกคนไหม
เป็นกลุ่มวีคอสนะครับเขาบอกว่าบางคนออกไม่ถึงปีก็มีเป็นเลยกินคู่หน้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ เอองั้นเอาคนกลุ่มนั้นแหละเอาเอารถเข้ามาหาผมลองใส่ยาง Monster เอ ที สาม ใส่แค่คู่หน้าพอ
ครับผม
ดูซิว่าจะเป็นไหม จับเวลาแล้วจดเลขกิโลด้วยจดไว้เลยว่าเลขกิโลวันนี้เท่าไหร่
ครับ
ถ้าใส่ Monster เอ ที สาม แล้วนะถ้ามันเป็นแบบนี้ ไม่ต้องจ่ายตังค์ผมยางผมให้ฟรีเลย
ก็เรา
อ่า
จอดแล้ววนล้อก็ไม่เป็นไรดีครับมัน
เอาตามสบายเลย อยากจะขับยังไงขับไปเลย
ครับผม
เอาเต็มที่เลยขับร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบวิ่งได้เลยเพราะยางตัวนี้มันรองรับความเร็วได้อยู่ที่สองร้อย ตั้งแต่เราขับรถมาเราเคยขับรถถึงความเร็วสองร้อยไหม
ร้อยหกครับ ก็ไม่ถึงร้อยร้อยหกสูงสุด
ร้อยหกสิบโอ้ยังจิ๊บ ของเขารองรับด้วยความเร็วต้องสองร้อยเนาะ
ร้อยหกมันก็เสียงดังนมแล้วครับ
ครับครับอ่ะโอเคนะ เอฟ ซี นะ
ครับ
ถ้าใครถ้าใครอยากลองดูก็มาที่ร้านจันทร์เสวีได้ได้ของถูกด้วย
ครับ ครับ ครับผม ยังราคาเดิมนั่นหลังปีใหม่แล้วนะครับ
ครับ